กระจกอสูร รับพลังศัตรูล่วงหน้า
เขาตายไปแล้ว ในมิติโหดร้ายแบบนี้คนดีอยู่ได้ไม่นานฮารอก โทษนะแต่ฉันจะขอรับ skin ของนายไว้ขอให้มันช่วยให้ฉันต่อสู้ได้ดีขึ้นในวันข้างหน้า skin ที่บันทึกไว้ระเบิดควันเสริมก้าวเงียบ ยิงล็อกเป้าแบบจำกัด ไปกันเถอะ ฉันจะพาเธอไปที่ศูนย์หลบภัยเส้น
หนูอยากไปกับพี่ พี่ชาย
ทางที่พี่จะไปมันอันตรายมากมันไม่ปลอดภัยสำหรับเธอหรอกยิ่งไปกว่านั้นทัวเฟเสียสละชีวิตเพื่อเธอพี่ไม่สามารถให้เธอเสี่ยงอันตรายอีกได้
เราจะไม่รับใครเพิ่มทั้งนั้น
ทำไมล่ะที่นี่ไม่ใช่ศูนย์หลบภัยสำหรับคนที่ปกป้องตัวเองไม่ได้ไม่ใช่เหรอเลเวล 3 มนุษย์เจ้าเจียน
หนุ่มน้อยเราไม่ได้ตั้งศูนย์หลบภัยนี้เพื่อการกุศล ถ้านายอยากฝากใครไว้ที่นี่เพื่อความปลอดภัย นายต้องแลกเปลี่ยนกับอะไรที่มีค่า อย่างเช่นนายอาจจะทำอาหารหรือทำความสะอาดได้ หรือบางทีนายอาจเป็นนักปรุงยาที่สามารถทำ potion ได้ ถ้านายทำอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย งั้นก็ต้องรับ quest กำจัด monster จากเรา แล้วเสี่ยงชีวิตเอาเอง
งั้นผมจะรับ quest กำจัด monster
ขอดูหน่อยนะว่า ตอนนี้ยังมี quest อะไรเหลืออยู่บ้าง ตอนนี้ใกล้ๆ มีแค่ monster ระดับ 2 แบบ elite ด้วยพลังของนายตอนนี้รับรองว่า ตายแน่นอน นายแน่ใจหรอว่าจะไป
ผมจะไป งั้นช่วยดูแลหนูน้อยคนนี้จนกว่าผมจะกลับมา monster level 2แบบ elite ใช้ skin ดวงตาทะลุมิติ เลเวล 2 elite โทรนหมอผีคำสาป เลเวล 2 มนุษย์หวังถัง
โดนหน้าเต็มเต็มเลย จัดการมันได้แล้ว
เลเวล 2 มนุษย์หลีเจีย
ควันข้างบนนั่นสลายไปแล้ว
เลเวล 2 มนุษย์ชั่วสี่
เห็นไหม บอกแล้วว่าเราจัดการได้ ต่อให้เป็นเอลิสยิงเข้าหน้าขนาดนั้นไม่ไหวหรอก ไม่น่าหลงไปจับมือร่วมทีมกับพวกนายเลย เสียค่าประสบการณ์ไปตั้งเยอะ
กบคลั่งเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นกบคลุ้มคลั่ง ไม่สามารถใช้ skin ใดๆ ได้จะสามารถโจมตีใส่เพื่อนร่วมทีมด้วยความบ้าคลั่งเท่านั้นระยะเวลา 20 วินาที cooldown 20 วินาที
ทำไมแกถึงฆ่าเพื่อนร่วมทีมละ ก็แกไม่เห็นหรอว่ามันกำลังจะกัดฉัน เพื่อนกบตัวเดียวจะทำอะไรได้ขนาดนั้นวะ เพื่อนร่วมทีมที่ไม่มีค่าแล้วควรจะถูกทิ้งอย่างไม่ลังเล ถ้ายังบ่นอีก ฉันนี่แหละจะฟันแกด้วยอีกคน ทางนั้น หามันไม่อยู่ตรงนั้นหรอ เจ้า monster นั่นมันร่ายคำสาปใส่พวกเราจากที่ไหนกันแน่วะ มันต้องเป็น skin อะไรสักอย่างที่ทำให้มันสามารถร่ายเวทได้ขณะล่องหนแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นละก็ ได้แล้ว
ใช้ skin พุ่งแทงสายฟ้า ใช้มานาจำนวนมาก พุ่งตัวด้วยความเร็วสูงพร้อมชาร์จพลังสายฟ้าเข้าสู่ใบมีดสร้างความเสียหายแบบเจาะทะลุอย่างรุนแรงต่อเป้าหมาย
บ้าจริง พลาด คิดเหรอว่าไอ้พวกสายเวทอย่างแกจะโจมตีระยะประชิดโดนฉันได้
ใช้ skill ความทุกข์ทรมานแสนสาหัสให้ mana จำนวนมากสร้างความเสียหายรุนแรง ต่อเนื่องเป็นเวลา 30 วินาที โดยจะสร้าง damage ทุกๆ 5 วินาที และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละครั้ง
บ้าจริง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงเป็น monster ระดับ elite skin นี่มันรุนแรงจริงๆบ้าไปแล้ว ฉันต้องหาที่พักฟื้นโดยด่วน
ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ และ comment เพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้น ว่างก็อ่าน